สี่เหตุผลที่ทำไมต้องมาคุยกับนักกำหนดอาหารของ Eatwellconcept ค่ะ นักกำหนดอาหารคือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการที่มีความรู้เรื่องของร่างกายและก็อาหารนะคะที่สัมพันธ์กันค่ะ แล้วเราก็มีใบประกอบโรคศิลป์นะคะ ที่จะให้คุณมั่นใจได้ว่าการปรึกษาหรือว่าการให้คำแนะนำเนี่ยถูกต้องนะคะ แล้วก็เหมาะสมค่ะ เหตุผลที่หนึ่งนะคะ เราช่วยให้คุณเข้าใจและรู้ว่าคุณควรจะต้องกินอาหารเท่าไหร่อย่างไรนะคะ เพราะว่าเราช่วยคำนวณค่ะ เรื่องของพลังงานนะคะ เรื่องของโปรตีนแล้วก็ออกมาเป็นเมนูนะคะ ว่าเอ๊ะจะต้องกินยังไง เหตุผลที่สองนะคะ เราวิเคราะห์ปัญหาการกินได้ตรงจุดค่ะ แล้วแนะนำแผนอาหารที่เหมาะสำหรับตัวคุณนะคะ ว่าควรจะเริ่มปรับที่ตรงไหนก่อนนะคะ รวมไปถึงปรับตามไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยนะคะ คุณชอบกินอะไร คุณไม่ชอบกินอะไร คุณออกกำลังกายแบบไหนนะคะ เราออกแบบตารางอาหารให้มันเหมาะสมกับตัวคุณได้ค่ะ เหตุผลที่สามค่ะ เราช่วยให้คุณมีผลลัพธ์ทางสุขภาพที่ดีขึ้นแบบเห็นผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัว ค่าน้ำตาล ค่าไขมัน เหตุผลที่สี่นะคะ เราดูแลคุณอย่างดีค่ะ เพราะว่าเราคอยช่วยโค้ชให้คุณนะคะ ไปถึงเป้าหมายสุขภาพที่เราวางแผนร่วมกันไว้นะคะ ทั้งหมดนี้คือ สี่ เหตุผลนะคะ ที่ทำไมต้องมาปรึกษากับนักกำหนดอาหารของ Eatwellconcept ค่ะ ที่จะมาช่วยคุณดูแลเรื่องของอาหารการกินนะคะ จนคุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น จนใครๆก็ต้องทักค่ะ